สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับ ชุดสรุปนะครับ งวดวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 นะครับ หลังจากที่ลาวพัฒนาลงไปให้แล้ว 1 คลิปนะครับ เป็นคลิปนี้ มันมี 2 ชุด 2 สูตรนะครับ สูตรตัวสีดำกับสูตรตัวสีน้ำเงินนะครับ สีดำนี้เอา 2 สูตรปะทะกันนะครับ วันนี้มันไม่ชนกัน มันก็เลยได้เป็นตัวนี้ชุดนี้นะครับ เป็นชุดนี้ออกมา และอีกชุดหนึ่งนะครับ เอาวิ่งรูดเอา 5 6 7 นะครับ วิ่งรูดเอา 3 ตัวนะครับ 5 6 7 นะครับ ไปจับกับสูตรที่ 1 นี้ 8 9 0 8 9 0 นะครับ และอีกสูตรหนึ่งเอา 2 ตัวเดียวนะครับ เอามา 2 ตัวเดียว 3 กับ 4 ไม่ได้เอานะครับ ก็มันจะเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็จับตัวเด่นให้ ก็จะได้เด่น 5 ที่ 58 50 52 6 ก็ 68 60 62 7 ก็ 78 70 72 นะครับ ก็จะเลือกกลุ่มที่ขีดไว้นี่แหละ เป็นตัวเด่นตัวชุดสรุปแล้วนะครับ ใน 2 ตัวนะครับ ชุดสรุปแล้วก็จะดึงออกมาให้ FC นะครับ ก็จะเป็น 5 5 นี่ 50 52 แล้วก็ 58 6 ก็จะเป็น 6 0 6 2 6 8 7 0 7 2 7 8 สรุปออกมามันจะเหลือ 9 ชุดนะครับ จาก 12 นะครับ จาก 12 ก็คงจะเอาชุดนี้แหละนะครับ ชุดนี้แหละ ทีนี้จะหาตัวเด่นให้นะครับ จะหาตัวเด่นให้ชุดเต็มนะ ชุดเต็มก็คลิปแรกนะครับ คลิปเต็มคลิปแรก คลิปแรกชุดนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวดึงออกมานะครับ ดึงออกมาแล้ว ดึงออกมาให้นะครับ จะหาตัวเด่นให้นะครับ วันนี้ไปดูสูตรเก่านี่แหละ อันนี้ได้ 789 ตัวนี้ก็ 789 นะครับ มี 2 สูตรแล้วนะ 789 789 นะครับ สูตรนี้คิดอย่างไรนะครับ ก็เอาหลัก 10 นี่แหละเป็นลบ1บวก1หลัก 10ลบ1บวก1ได้ 789 ส่วน 789 นี้ก็หลักแสนลบ1บวก1เหมือนกันนะครับ ก็ 789 ได้ตัวเดียวกันนะครับ ได้ตัวเดียวกัน ชน 789 และอีกสูตรหนึ่งผมจะเอาตัวนี้ไปตัดนะครับ ก็ได้ 789 นะครับ ก็เอาหน่วยบน นะครับ 7 5 5 7 35 บวกอีก 2 ก็เป็น 7 7 8 9 นะครับได้ตัวเดียวกันนะครับ 7 8 9 7 8 9 ก็เลยจะเอาสูตรนี้ไปตัดนะครับ เอาสูตรนี้ไปตัด ตัวไหนติด 7 ติด 8 ติด 9 นะครับก็จะเป็นตัวเด่นนะครับ ในที่นี้มันจะมีอยู่แค่ 7 7 7 7 8 9 นี่ มันก็จะเหลือตัวเด่นอยู่ที่ 5 ชุดนะครับ 5 ชุดด้วยกัน ดึงออกมาแล้วก็จะเหลือ 5 นะครับ จาก12 เป็น 9 9 ก็จะมาเป็น 5 นะครับ 9 แล้วมาเป็น 5 ทีนี้ ตัวที่ไฮไลท์ ตัวที่ไฮไลท์ก็จะจับกับ 3 ตัวให้นะครับทีนี้หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อยจะพาไปดูหลักร้อย หลักร้อยทำมาใหม่ มันก็ไม่เข้านะครับทำมาใหม่มันไม่ค่อยเข้า เอา ตัวนี้ มันไม่เข้าทำมาใหม่กี่งวดแล้วนี่ ลงไปตั้งแต่50นี่ก็มันออกตัวกลับนี่ก็ไม่เข้า นี่ก็ไม่เข้ามางวดนี้ก็ไม่เข้านะครับ2งวดแล้ว งวดนี้ลองดูสูตรนี้อีกเหมือนเดิมก่อนนะครับเอา0 เอา0 3 4 6 7นะครับ สูตรที่มันเข้าคือสูตรนี้งวดที่ผ่านมานะครับเอาหมื่น คูณ5หมื่นก็คืออะไรหมื่นก็คือ2 1 1 5ได้5 3 4 5 0 1 2มันมาที่2นะครับวันนี้หลักหมื่นคืออะไรหลักหมื่นก็คือ1เหมือนเดิมก็3 4 5 0 1 2นะครับ ก็จะเอา0ตัวเด่นหลักร้อยก็จะเป็น0เป็น3เป็น4นะครับ0 3 4ก็ไม่เอา1กับ2เหมือนเดิมนะครับไม่เอา1กับ2เหมือนเดิม หรือในสูตรมันมีไหมเอาไปดูก่อนนะครับไปดูก่อน สูตรที่ให้ดูเมื่อกี้ก็มีอะไรบ้าง นะครับ ชนที่3นี่3 3ฝั่งนี้มี3นะครับตัวเลขเรามี3ไหม ตัวเลขชุดเต็มมี3ไหมเอ่ย ตัวเลขชุดเต็มเรามี3มีนะครับ3นี่ มันจะเป็น8393นะครับ8393 ถ้ามันออกนี้เป็นบนน่าจะเป็นล่าง 8 3 9 3 0 3 นะครับ หรือ 2 2 3 4 ก็มีโอกาสนะ 2 3 4 มีโอกาสเป็น นะครับ 2 3 4 ถ้าเราดูจากหลักร้อยในชุดนี้นะครับ หลักร้อยในชุดนี้ชุดนี้ 2 3 4 0 2 3 4 เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ 0 2 3 4 อยู่นี่ฝั่งนี้ นะครับ ก็จะเอาฝั่งนี้แหละนะครับ 2 3 4 เป็นตัวเด่นในหลักร้อยนะครับ3โดยเฉพาะ3กับ4โดยเฉพาะ3กับ4จะเป็นหลักร้อยเด่นก็จะจับให้เลย นะครับ เอาหลักร้อย เอาไม่ใช่หลักร้อยตรงนี้เอา หลักร้อยนะครับ หลักร้อย ก็ได้แก่ 0 3 4 6 7 0 3 4 6 7 ตัวในโบ เอา มันก็จะชนที่3 4นี่แหละ ก็จะได้แก่ 0 1 2 3 4 5 1 2 3 4ได้อยู่เอานี้ นะครับ 0 5 8 3 5 8 4 5 8 6 5 8 7 5 8 0 6 8 3 6 8 4 6 8 6 6 8 7 6 8 0 7 0 3 7 0 4 7 0 6 7 0 7 7 0 0 7 2 3 7 2 4 7 2 6 7 2 7 7 2 0 7 8 3 7 8 4 7 8 6 7 8 7 7 8ตัวเด่น ตัวเด่นที่จะเอา นะครับ มันอยู่ในนี้2ตัว อยู่ในหลักร้อย2ตัว นะครับ3 4 5เอา3 4 5 6 5มีอาจจะมี5อยู่กลางนะครับ ตัวไหนมี2ตัวอยู่นี้0 3 4 0 3 4 5 6 7 0 3 4 5 6 7 5 8ที่จริงมันเด่น7นั่นแหละนะครับ จะเอาเด่น7เอาจะเอาเด่น7นี่แหละ70จะเด่น7ก็370 470 372 472 378 478นะครับ เอาไว้ตัวเด่นที่สุดไว้ที่6ตัว3กับ4นี่ เป็นตัวไฮไลท์พิเศษให้นะครับ จะหยิบออกมาถูกไหมนะครับ ถ้ามันเข้านะ สมมติว่าชุดนี้มันเข้าจะหยิบออกมาถูกไหมนะครับ หยิบออกมา5ชุดนะครับ แต่ว่าเด่นสุดนี่ ใน3นะครับ370 470 372 472 378 478นะครับ ทีนี้ตัวที่ชอบก็ขอให้ขีดต่อก็แล้วกันนะครับ ชอบ72มากกว่าเพื่อน นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ0 0นี้มันก็มีอยู่นะครับ อาจจะเป็น30 40อ่ะ30 40หรือ20อย่างนี้ นะครับ ก็เป็นไปได้ที่ ล่างจะมาแบบนี้นะครับ3กับ4นะก็โอเคนะครับไม่มี2ด้วย เราค่าไม่มีนะครับ ไม่มี ก็น่าจะเป็นนี่แหละนะครับ2นี่แหละ3ตัวนะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นนี้ ถ้ามานี่ก็ ชุดนี้แหละนะครับ3กับ4นี่แหละ ตัวเด่นที่สุดนะครับครับก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกตามติดตามนะครับ ใส่คำเตือนก่อนจบคลิปนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและนำการนำไปใช้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ